ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะเด็กที่ได้รับผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจในครอบครัวที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการหยุดเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนออกกลางคันและหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นจำนวนมาก นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีความห่วงใยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และมีนโยบายส่งเสริมโอกาสสร้างความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา โดยนำเด็กที่ขาดโอกาสเหล่านี้กลับสู่ห้องเรียนตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน ภายใต้แนวคิด จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงกำหนดกิจกรรมในการพานักเรียนกลับเข้าสู่ห้องเรียน โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาเครื่องมือติดตามนักเรียนด้วยแอปพลิเคชัน พาน้องกลับห้องเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ตระหนักถึงสภาพปัญหาของนักเรียนและครอบครัวของนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว จึงได้พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการสร้างนวัตกรรมเครื่องมือในการเฝ้าระวังนักเรียนออกกลางคันในสังกัด ด้วยแอปพลิเคชัน พาน้องกลับห้องเรียน สพป พิษณุโลกเขตสอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงออกกลางคันและเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษา จากข้อมูลรายงานระบบ ดี เอ็ม ซี และข้อมูลกสศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ได้ดำเนินการลงพื้นที่ติดตามพาน้องกลับมาเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อค้นหานักเรียนอย่างเร่งด่วนเป็นรายกรณี กรณีนักเรียนตกหล่นหลุดออกจากระบบการศึกษารวมถึงเด็กที่ขาดโอกาส ด้วยสภาพเศรษฐกิจครอบครัวยากจนของนักเรียนโดยนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งต่อไปเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทุนการศึกษาจากสมาคมสุขปัญญา และทุนนักเรียนยากจนพิเศษจากกองทุนเสมอภาค ทำให้นักเรียนไม่หลุดออกจากระบบการศึกษาและมีโอกาสกลับเข้ามาเรียนอีกครั้ง กรณีนักเรียนขาดเรียนเป็นเวลานาน จำนวน ยี่สิบหก ราย โดยดำเนินการเฝ้าระวังการติดตามนักเรียนและประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ประกอบกับการนำนวัตกรรมในการเฝ้าระวังนักเรียนเพื่อลดระยะเวลาในการปฏิบัติงานของโรงเรียนในสังกัด ด้วยแอปพลิเคชัน พาน้องกลับห้องเรียนของสพป พิษณุโลกเขตสอง กรณีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงออกกลางคันจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการเรียนจำนวน หกสิบหก ราย สพป พิษณุโลกเขตสอง ได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนากระบวนการป้องกันนักเรียนกลุ่มเสี่ยงออกกลางคัน โดยให้โรงเรียนจัดทำแผนการปรับรูปแบบการเรียนการสอนที่ผสมผสาน ที่เอื้อต่อสภาพปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำให้สามารถติดตามช่วยเหลือนักเรียนได้ครบทุกคน จากผลการดำเนินงานติดตามพาน้องกลับมาเรียน ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ไม่มีนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา และติดตามพาน้องกลับมาเรียนได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนกลับสู่ห้องเรียนอย่างมีความสุข ดั่งปณิธานที่ว่า พิษณุโลกเขตสอง ไม่ทิ้งน้องให้ร้องไห้